สมมุติว่าเรารู้สึกว่าปีกหมวกเนี่ยมันแบบสีมันไม่ถูกใจเลยดูแล้วมันไม่สวยนะฮะก็ เลือกเป็นลูกศรนะฮะเป็น select นะติ๊กเข้าไปนะฮะแล้วก็มาคลิกตรงนี้เห็นนะก็จะได้เป็นสีดำมาแทนนะฮะ ผมว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ สีแล้วล่ะปัญหาอยู่ที่ผมปั้นเบี้ยว <laughs> ยอมรับกันตรงๆนะฮะไม่ต้องอายนะครับมือใหม่ฮะ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ Bearaitaa กันอีกครั้งนะครับก็วันนี้นะฮะผมจะมาแนะนำวิธีการปั้นโมเดลหมวกใน Vroid Studio นะครับเบื้องต้นนะฮะย้ำว่าเบื้องต้นจริงๆเพราะว่าผมเองก็เพิ่งจะศึกษาและก็มาทำเหมือนกันนะฮะเนื่องจาก มีสมาชิกช่องของเราเนี่ยก็ได้สอบถามกันมานะครับว่าปั้นหมวกเป็นไหมครับถ้าปั้นเป็นแล้วเนี่ยสามารถที่จะแบบลงคลิปสอนให้ได้ไหมผมก็บอกด้วยความมั่นใจเลยผมไม่เคยทำ <laughs> เอาจริงๆก็ไม่เคยทำนะครับไม่เคยปั้นมาก่อนเหมือนกันนะฮะแต่ก็ได้ลองไปศึกษาเบื้องต้นมาแล้วนะฮะแล้วก็ลองทดลองทำดูแล้วล่ะมันก็พอทำได้นะครับแต่ก็อาจจะไม่สวยนะฮะแต่ก็พอที่จะแบบนำเอาเทคนิคหรือว่าวิธีการเนี่ยที่ได้ไปเรียนรู้จากเขามาเนี่ย มาแนะนำให้กับทุกๆคนเนี่ยได้เอาไปฝึกทำกันได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณมีมหลังห้องนะครับอันนี้เป็นชื่อของสมาชิก ช่องของเรานะฮะที่ถามคำถามเข้ามานะฮะขอบคุณสำหรับไอเดียนะครับคลิปวันนี้เนี่ยผมได้ศึกษามาจากคุณอากาโมวิชนะครับเจ้าเดิมนะฮะเป็น Vtuber ของทางฝรั่งนะฮะที่เขาสอนอะไรพวกนี้เนาะก็ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะดู ต้นฉบับเนี่ยก็เดี๋ยวผมทิ้งไว้ที่ใต้ description นะครับก็คลิกเข้าไปแล้วก็ดูคลิปของเธอกันได้เลยนะฮะ ย้ำว่าผมก็เป็นผู้ศึกษาเหมือนกันนะมันอาจจะไม่ได้สวยมากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมาแนะนำ เทคนิคหรือวิธีการทำเนี่ยให้มันง่ายๆเนี่ยเพื่อที่เราจะได้เอาไปฝึกทำกันนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะอันนี้ผมเข้ามาแล้วล่ะผมเข้ามาในโมเดลที่Vroid เนี่ยเขาสร้างแม่แบบไว้แล้วนะครับเราจะได้ไม่ต้องมายุ่งอะไรกับผมมันนะ อันดับแรกเลยเนาะเริ่มต้นเหมือนเช่นทุกครั้งนะครับไปที่ General Editor ก่อนนะ ดูว่า Rim Light เนี่ยมันปิดอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าการที่มันมีแสงเยอะเนี่ยมันจะเป็นการรบกวนนะทำให้เราทำงานได้ไม่เต็มที่นะฮะปิดแสงมาก่อนนะฮะตรง hair กับตรง body นะดึง Strength มาให้หมดเลยนะครับดึงมาให้สุดหลอดเลย โอเคเดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บนึง โอเคจากนั้นนะครับก็กลับไปที่ Hair Editor นะครับ โอเคการที่เราจะทำหมวกเนี่ยคือเราก็เหมือนกับคลิปก่อนๆที่ผ่านมานะฮะคือเราก็ต้อง สร้าง หรือปั้นโมเดลเนี่ยขึ้นมาจากการใช้ผมเนี่ยปั้นขึ้นมานะฮะก็ อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจเหมือนเดิมเนาะมันเป็นภาษาญี่ปุ่นเพราะว่าผมยืมแม่แบบจาก Vroid มานะครับอันดับแรกเลยถ้าเราจะทำหมวกเนี่ย วิธีที่คุณอากาโมวิชเขาแนะนำมาเนี่ยคือให้เรากดที่ Add Procedural Group นะครับกดไปก่อนเลย รู้สึกเครื่องช้าแปลกๆนะหน่วงๆ โอเค จากนั้นนะครับ มันก็จะได้อันนี้มาเห็นไหมได้เป็นผมซีกหนึ่งมานะฮะแบบนี้ อัดอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอเคนะ ปลอดภัย <laughs> พอเรากด add มาได้แบบนี้เสร็จแล้วนะฮะ อย่าเพิ่งสนใจอะไรนะ เราเลื่อนลงไปหาตรงcurve นะครับ ตรงเนี้ยปรับ จาก fluffy เนี่ยให้เป็น straight นะครับ ผมตรงนั่นเองนะฮะ แล้วก็ดึง curve เนี่ย ขึ้นไปให้เป็นเส้นตรงนะฮะ ตามคลิปเลยนะ เดี๋ยวอธิบายแล้วเดี๋ยวจะงงนะฮะ ดูภาพประกอบดีกว่า มันก็จะได้มาเป็นประมาณนี้นะ เนี่ยดูที่มันไฮไลท์สีเหลืองนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาปรับ Height ตรง Guide Parameter นะครับ ปรับให้มันหดไปสั้นที่สุดเนาะ ซึ่งมันยังสั้นไม่พอนะครับ พอเราปรับ Height เสร็จแล้วเนี่ย เราต้องมาปรับตัว Length ด้วยนะครับ ดึงขึ้นไป อันนี้คือความสูงของหมวกเราเนาะ เราอยากให้หมวกของเราเนี่ยอยู่ในระดับหัวตรงไหนเนี่ยก็ปรับตามความต้องการแล้วกันนะ สมมติว่าผมอยากได้ประมาณ นี้แล้วกัน เสร็จแล้วพอเราปรับ Height นะครับ ปรับตรง Length เสร็จแล้วนะครับ เลื่อนมาหาตรงhair count นะครับ เห็นไหม hair count ไม่รู้จะเห็นไหมเนี่ย ตรงเนี้ย ปรับ hair count เนี่ยให้ max ไปเลยนะครับ แล้วก็มาปรับตรง interval เนี่ย ให้ max เช่นกันนะครับ มันจะทำให้ไอตัว procedural group เมื่อกี้จากครึ่งเดียวเนี่ย มันจะวนวูบกลับมาครบเป็นเขาเรียกอะไร เป็นเหมือนกะลา อย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วทำอะไรต่อดี ก็ ปรับนะครับ ปรับทรงกะลาเนี่ยให้มันเข้ากับหัวของเราอ่ะ อันนี้ผมยืมแม่แบบของ Vroid มาถูกไหม ก็เดี๋ยวนะ เห็นนะมันจะมีส่วนที่มันบักอยู่เนี่ยนิดหน่อย เห็นไหมตรงนี้ เห็นนะผมมันกินน่ะ ก็วิธีปรับนะครับ ก็ไปที่ offset ของ guide parameter เนาะ ดึงมันออกมานะฮะ ให้เรารู้สึกว่าแบบมันไม่มีส่วนบักแล้วอะ อ่ะ เสร็จแล้วปุ๊บ มันยังไม่เหมือนหมวกเห็นว่ามันดูแบบแปลกๆอะ ใครเห็นใครก็ว่าแปลกแหละ เดี๋ยวนะ ตัวนี้มันบัง อ่ะ โอเค จากนั้นนะฮะ เราอาจจะต้องใช้ความรู้ทางด้านของ offset เนี่ยในการปรับนะครับ ปรับรูปทรงของหมวกเนาะ ให้มันเข้ากับรูปหัวของเรานะครับ อันนี้ก็ต้องอาศัยประสบการณ์นิดนึงนะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยมีแหละ <laughs> โอเค ผมก็จะได้รูปทรงมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งส่วนสีเนี่ยอย่าเพิ่งไปกังวลนะฮะ เราปรับรูปทรงให้ได้ก่อนดีกว่านะ เพราะตอนนี้สีมันคือสีเดียวกับผมถูกไหมผมที่ตัวละครที่ทาง Vroid เขาสร้างมาเนาะ สมมติว่าผมได้รูปทรงแบบนี้ละเพื่อความไม่งงนะ ไฮไลท์อันนี้ไปก่อนนะครับ มันน่าแปลกมากเลย เพราะว่าจริงๆอะผมตั้งค่าพวกนี้หมดแล้วล่ะ แต่ทำไมกลับมาแล้วมันถึง ต้องตั้งใหม่ก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวไม่เป็นไรนะ ขอซ่อมสักแป๊บหนึ่งเนาะ โอเค ซ่อมเรียบร้อยนะครับต่อไปเรื่องสีนะฮะ เดี๋ยวเราจะปรับสีก่อนเพื่อกันงงนะ ก็ถ้ามันเป็นแบบนี้คือ ผมไม่รู้ว่าผมของแต่ละคนเนี่ย ทรงผมของแต่ละคนเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ การตั้งค่า material ของการทำผมเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชัวร์เนี่ย คุณคลิกที่อันไหนก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดที่ duplicate ไปทีหนึ่งนะฮะ แล้วคุณก็มาใช้อันนั้นครับ มันจะได้ไม่ไปปนกับ ตัว material ที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ผมจะทำหมวกสีดำใช่ไหม ผมก็จะเลือกเป็นสีดำ แล้วผมก็จะ copy โค้ดตรงนี้มานะ ตัวมันบังนะฮะ โอเค เข้มไปไหมเนี่ย น่าจะไม่เนาะ ไฮไลท์แล้วโอเค outline นะครับ ก็จะได้มาเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไร ตัวหมวกและตัวหมวก แต่ยังไม่มีปีกหมวกถูกไหม ก็โอเคเนาะ เห็นไหม คืออันเนี้ยคือปรับยังไงก็ได้อะให้มันแบบ ให้มันฟิตกับหัวของเราอะ ถ้ายังไม่พอใจเนี่ยก็ปรับเรื่อยๆนะฮะ ตัวลูกเล่นของการปรับเนี่ย เราจะต้องเลือกเป็นที่ตัวลูกศรนะฮะ ตัว select ก่อนนะ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ ที่คุณจะสามารถปรับได้ตรงนี้ก็คือมี offset นะฮะ offset คือปรับให้มันขยายออกขยายเข้าอย่างนี้นะ มี offset นะครับ แล้วก็ fit to head นะครับ Z กับ X นะครับ นะ ถ้าผมเลือก X ปุ๊บ เหมือนกับตรงปลายมันจะบานออกนะฮะ ถ้าดันกลับเข้ามาเนี่ย มันจะชิดหัวแต่มันจะบักเห็นไหม ในส่วนของพวกเมนูพวกนี้ก็ต้องลองปรับดูเองนะฮะ แล้วจะเข้าใจว่าแบบ แต่ละส่วนเนี่ย แต่ละเมนูเนี่ยมันทำอะไรได้นะครับ ไอตัว range เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราทีแรกอะเราปรับได้ความเขาเรียกอะไร ความยาว ไม่ใช่ความยาวเดการที่หมวกมันจะกินหัวเราเข้าไปอะถ้าเราปรับ range ไปแล้วเนี่ย ถึงตรงไหนแล้วเนี่ย ไม่ควรจะปรับเพิ่มเนาะ เพราะเดี๋ยวมันจะแบบ มันเห็นหน้าเนี่ย มันจะสามารถ เดี๋ยวมันจะรวนอ่ะ ก็คือตอนแรกอะปรับถึงค่าไหนอะเอาค่านั้นไว้นะครับ ไม่ต้องไปปรับเพิ่ม อันนี้คำแนะนำส่วนตัวนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละที่เราจะต้องปรับนะฮะ แล้วก็ดึงเนี่ย ดึง offset เนี่ย ดึงแบบให้มันฟิตกับหัวเราพอดีนะครับ ถ้ามันบักก็ดึงออกนะ ถ้ามันโป่งไปก็ดึงเข้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องลองฝึกใช้ offset ดูนะครับ เพราะว่าการที่เราจะปั้นโมเดลเนี่ย offset เนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยนะ ก็ต้องฝึกกันบ่อยๆเนาะ โอเค การที่เราจะทำปีกหมวกได้เนี่ย ก็ให้เราไปเลือกที่Freehand Group นะครับ เมื่อกี้เราเลือกprocedural ไปใช่ไหมทีนี้เราก็มาเลือกเป็น Freehand Group นะฮะ กดปุ๊บเข้าไปทีนึง เราก็จะได้ Freehand Group มา อันเนี้ยผมมั่นใจว่าตัวผมจะบังนะฮะ จะบัง ใช่ บังอะแหละ เดี๋ยวผมย้ายให้ก็ได้แป๊บนึงนะ ลองขยับขยับ สักประมาณนี้ได้ไหม อ่ะ เอาเป็นสักประมาณนี้ก็ได้นะฮะ คงไม่เกะกะเนาะ ถ้าเกะกะก็ต้องขออภัยนะฮะ โอเค แล้วก็จะได้ Freehand Group มาอีกอันหนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ย เราก็ต้องมาเล่นกับ offset อีกแล้วเนาะ ก็คือใครที่ยังใช้ offset ไม่คล่องเนี่ย ก็ ต้องค่อยๆฝึกไปนะครับ ย้ำหลายรอบเลยเรื่อง offset นะครับ เพราะมันงงนะครับ ผมทำผมก็งงอ่ะ โอเค เราก็เลือกที่ Freehand Group นะครับ ตรงนี้นะ อันดับแรกเลยเนี่ย ก่อนที่เราจะทำอะไรนะฮะ เราต้องปรับ offset เนี่ย ให้มันเป็นรูปของปีกหมวกก่อนนะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้เพื่อความเข้าใจแล้วกันนะครับ คือ อย่างที่บอกไปเนี่ย offset เนี่ยมันเหมือนกับกระบุงถูกไหมกระบุงหนึ่งที่ครอบหัวอยู่ใช่ไหม เราต้องการให้ offset เราอะมันขึ้นไปเป็นรูปของปีกหมวกใช่ไหมอันนี้ผมแนะนำให้กดติ๊กที่ mirror ไว้นะครับ เวลาเราติ๊ก mirror ไปแล้วเนี่ย เวลาเราขยับเนี่ยอีกด้านหนึ่งอะมันก็จะขยับตามไปด้วยนะฮะจะเห็นว่าจุดเขียวเนี่ยตรงจุดนี้นะครับ มันคือปลายสุดของกระบุงนะล่างสุดของกระบุงถูกป่ะเราอยากให้มันพับขึ้นไปแล้วก็ต้องดึงที่ปลายที่ชายมันถูกป่ะชายกระบุงอะ ดึงมันขึ้นไปนะฮะ แล้วอันนี้เห็นว่ามันติดเหมือนกับมันขึ้นไปไม่สุดเพราะมันติดไอ้สีเขียวอันเนี้ยแล้วก็ต้องดึงสีเขียวเนี้ย ตามขึ้นไปด้วยนะครับ อันนี้อีก ตามขึ้นไปนะเห็นไหม มันก็จะเป็นแบบกระบุงกระบุงนิดหน่อยละเราอยากให้ปีกหมวกของเราเนี่ยมันเป็นไปตามกระบุงเนี้ยเนี่ยกระบุงกระบุงตรงเนี้ย เนี่ยฟืบตรงเนี้ยถูกไหม เราก็ต้องทำอย่างนี้นะฮะทีนี้ด้านข้างด้วยก็ดี ดูกันนะผมต้องหาก่อนว่าจุดไหนไม่รู้ โอเคอย่างเงี้ยสวยมากเลยนะฮะ offset เนี่ยเราทำเพื่อที่จะให้แบบ ตัว เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวตัวโมเดลที่เราจะปั้นลงไปเนี่ยมันเคลื่อนไหวนะฮะมันมีทิศทางไปตาม offset ที่เรากำหนดไว้นะครับพูดอาจจะยังไม่เห็นภาพเนาะผมก็อธิบายไม่ถูกด้วยดิ ปึ๊บ พอเราได้ offset ที่ต้องการนะครับ ก็ย้ำว่าประมาณนี้แหละจะเป็นแค่ออกมาแค่ด้านนี้ด้านเดียวก็ได้เนาะไม่ต้องมีด้านข้างด้านหลังก็ได้นะ ถ้ามีด้านข้างด้านหลังเนี่ยคุณก็จะทำหมวกแบบเป็นหมวกของอะไรหมวกคุณผู้หญิงได้อะหมวกที่มันเป็นปีกรอบหัวได้นะครับ อันนี้ผมจะแนะนำการทำหมวกแก๊ปเบื้องต้นนะครับ ก็พอได้ offset ที่ต้องการแล้วเนี่ย ก็ ติ๊กที่ mirror ออกนะครับ เราจะไม่ใช้ mirror อีกแล้วเนาะ ปรับเขาเรียกว่าอะไรปรับมุมกล้องให้พร้อมจะวาดนะครับเราจะวาดปีกหมวกลงไปเนาะ โอเคเราเอาไว้ก่อนเราเอาเท่านี้ไว้ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูตรง curve ตรงนี้นะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันเบี้ยวหรือมันยังไงเนี่ยแล้วก็ไปที่ตรงcontrol point นะครับ ติ๊กเข้าไปทำไมมันไม่ขึ้นล่ะ ตรงไหนที่มันเบี้ยวเนี่ยเราก็ทำการดัดได้เลยเนาะเดี๋ยวมันคลิกโดนจุดอื่นนะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะมันอาจจะยังไม่สวยมากนะฮะอย่างที่บอกคือผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะเรียกว่าไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลยดีกว่านะฮะแต่อันนี้ก็ลองไปทำดูเนาะมันอาจจะไม่สวยมากนะฮะ แล้วก็ปรับจนกว่าเราจะพอใจแหละอันนี้ผมยังไม่พอใจไงผมก็ปรับผมไปเรื่อยนะ <laughs> อ่ะโอเคแต่กลับเข้ามา อีกทีหนึ่งนะครับก็ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยที่เราได้ลองปั้นโมเดลกันมานะฮะเราได้สร้าง layer นะขอเรียกว่าเป็น layer แล้วกันนะฮะ layer ผมขึ้นมา2อันนะครับอันแรกเป็น Procedural Group นะฮะใช้ทำตัว base นะครับตัวหมวกครอบหัวตรงนี้เนาะซึ่งถ้าลองดูดีๆเนี่ยมันอาจจะไม่ perfect หรอกเห็นนะมันจะมีหยัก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 อย่างนี้อยู่นะฮะอย่างที่บอกคือเราปั้นมันมาจากผมเนาะมันอาจจะไม่ perfect 100% นะครับ ในส่วนต่อมาอีก layer นึงเนี่ยเป็น freehand group นะฮะ ทำเป็นปีกหมวกนะครับอันนี้ก็คือใครอยากเปลี่ยนสีก็อย่างที่บอกเนาะ เลือกอันใดอันหนึ่งมานะครับแล้วก็กด duplicate นะครับแล้วก็ไปไฮไลท์ให้มันเป็นสีเหลืองแบบนี้แล้วค่อยติ๊กเอานะฮะ อันนี้ที่มันไม่เปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยน ผมลองดูก่อนนะ มันไม่น่าจะเปลี่ยนนะเดี๋ยวลองดูก่อน เห็นนะถ้าเกิดว่าผมไป เลือกที่ material เนี่ยแล้วเปลี่ยนสีมั่วซั่วเนี่ยไอตัวผมที่เราเคยทำไว้เนี่ย มันจะเปลี่ยนนะครับเห็นไหม ข้างหลังเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะเพราะว่าไอ material อันเนี้ยผมตรงเนี้ยมันใช้อยู่นะครับ ก็วิธีที่ปลอดภัยที่สุดเหมือนที่ผมบอกไว้ก็คือ เลือกมานะครับแล้วก็ duplicate ไปนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอันใหม่ของเราเนาะเราก็จะเล่นได้นะครับแล้วก็ไฮไลท์มันไว้แบบนี้ แล้วก็ ไปที่อันนี้นะครับไปที่อันใหม่ที่เราเพิ่ง duplicate ไว้เมื่อกี้นะฮะแล้วก็ทำการเปลี่ยนสีซะสมมุติว่าผมจะเปลี่ยนสีให้มันเป็นสีเสื้อของน้องแล้วกันเนาะเดี๋ยวลองดูดิ โอเค ผมก็จะก๊อปอันนี้มานะครับ base color ก็คือสีหลักนะครับ shade ก็คือเขาเรียกว่าอะไรเงาปะ อะไรสักอย่างนะฮะไม่มั่นใจเหมือนกัน ไฮไลท์อันนี้เราเลือกไปก่อนนะฮะที่มันยังไม่แสดงผลเพราะว่า มันมีสาเหตุของมันอันนี้ผมเข้าไปดูให้ พอเราเปลี่ยนสีเนี่ยเราติ๊กแล้วนะฮะเรากดปุ๊บแล้วเราเลือกทุกอย่างแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่า สีมันยังไม่เปลี่ยนเนี่ยให้เข้ามาดูตรง texture นะครับ แล้วก็ดูว่า texture อันไหนเนี่ยที่เราเพิ่ง duplicate ไปเมื่อกี้เนาะไม่ใช่อันนี้ถูกไหมเพราะอันที่ผมทำมันจะเป็นสีเนื้อทั้งหมดเลย ไม่ใช่อันนี้นะฮะอันนี้เป็นสีดำนะที่เราใช้ทำหมวกนะ นี่อันนี้นะครับคืออันนี้ แล้วก็กดเข้ามาที่ตรง layer นี้นะฮะอันนี้ผมไม่มั่นใจด้วยซ้ำว่าที่ผมทำเนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่าผมเดาเอานะ แล้วก็ลองนะฮะลองลงสีทับไปนะครับ นี่ไงเห็นไหมมันก็จะได้มานะฮะส่วนที่มันมีแบบเขาเรียกอะไรมีไอ้ตรงขาวๆเนี่ยมันคือไฮไลท์นะครับแล้วก็ลองปรับดู คือมันไม่มีอ่ะถ้าไม่มีมันจะธรรมชาติสุดไงถูกปะ อ่ะเอาเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วเราก็มาแก้ยังไงก็ได้เนาะให้มันแบบให้มันดูสวยงามอ่ะเดี๋ยวผมจะลองแก้ดูก่อนนะไม่รู้ว่าจะแก้ได้ไหมนะ โอเคก็อาจจะไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะเดาเอานะฮะอ่ะเสร็จแล้วเนี่ย จริงๆเท่านี้ก็เสร็จแล้วแหละสำหรับคนที่แบบเพิ่งหัดทำเนาะคือถ้าเกิดว่าเรายังไม่คุ้นชินอย่างที่บอกเนาะมาลองทำบ่อยๆนะพอทำจนชินเนี่ยคุณจะสามารถปั้นหมวกที่มันแบบสวยงามได้เลยนะฮะคืออย่างที่บอกเนี่ย <laughs> คือมันไม่ใช่ว่าดูคลิปปุ๊บทำปุ๊บสวยเลยอะไรอย่างเงี้ยคือก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะ นะฮะต่อไปเราจะมาทำจุกบนหัวกันนะครับ จริงๆคือเท่านี้ก็เสร็จแล้วก็ได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่า ยังอยากจะทำต่อนะยังมีกำลังใจทำต่อเนี่ยกดที่ add Studio Group นะครับ เห็นไหมเราก็จะได้ อันนี้มาผมมานะเพื่อกันงงเนาะผมก็จะกดไปที่อันนี้ ได้ไหมเนี่ยน่าจะได้อยู่เนาะ เสร็จแล้วนะครับผมจะ ดึงตรงนี้ขึ้นมา ให้มันพ้นขึ้นมาอย่างนี้ให้มันพ้นหมวกขึ้นมานะครับให้มันเห็นว่ามีจุกอะไรโผล่ขึ้นมานะฮะ แล้วก็ไปปรับเดี๋ยวนะ ไปที่ตรง curve ตรงนี้นะฮะปรับให้เป็นstraight นะครับ ดึงขึ้นไปเหมือนเดิมเลย เหมือนตอนที่เราทำหมวกนะฮะเดี๋ยว undo ก่อน จากนั้นปรับ high นะครับให้สุดนะครับไม่ให้มีอะไรเลยนะแล้วก็ range นะครับปรับให้มันหดขึ้นไปนะครับให้มันหดขึ้นไป hair เขาปรับให้เต็มนะครับ แล้วก็ interval เนี่ยปรับให้เต็มเหมือนกันนะฮะ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าผมพูดอะไรนะครับก็หรือไม่เข้าใจไงก็ทำตามค่อยๆเปิดคลิปแล้วก็ค่อยๆทำตามไปทีละ step ก็ได้นะเพราะว่าอย่างที่บอกคือแบบ ถ้าคนที่ไม่เคยคุ้นชินกับไอ้พวกเมนูการปั้นอะไรพวกนี้มันจะงงนะผมก็งงเหมือนกันนะผมก็ค่อยๆเปิดคลิปเขาดูนะแล้วก็ทำตามนะฮะพอได้มาเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วนะฮะแล้วก็จะต้องไปดูตรงเดี๋ยวนะ ตรง thickness นะครับ เห็นไหมแล้วก็ได้เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับจุกอะที่มันอยู่บนหมวกแก๊ปมานะครับอาจจะยังไม่ perfect มากเนาะแต่ก็ อันนี้ก็เป็นโมเดลหมวกเนาะที่ผมทำครั้งที่2นะครับหลังจากที่ครั้งแรกเนี่ยทดลองทำเองนะครับไม่ได้อัดคลิปเนาะก็ มันก็พอใช้ได้นะไม่ได้น่าเกลียดมากนะสำหรับเขาเรียกว่าอะไรดี handmade นะครับ <laughs> ไม่ได้ใช้วัตถุดิบอะไรจากใครเลยนะครับปั้นขึ้นมาจากอันนี้เลยจากรากเหง้าเลยนะฮะจากความว่างเปล่าเลยนะฮะก็ได้มาประมาณนี้เนาะสมมุติว่าเรารู้สึกว่าปีกหมวกเนี่ยมันแบบ สีมันไม่ถูกใจเลยดูแล้วมันไม่สวยนะฮะก็ เลือกเป็นลูกศรนะฮะเป็น select นะติ๊กเข้าไปนะฮะแล้วก็มาคลิกตรงนี้เห็นนะก็จะได้เป็นสีดำมาแทนนะฮะ ผมว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ สีแล้วล่ะปัญหาอยู่ที่ผมปั้นเบี้ยว <laughs> ยอมรับกันตรงๆนะฮะไม่ต้องอายนะครับมือใหม่ฮะเนี่ยรู้สึกได้เลยเนี่ยถ้าคุณดูปุ๊บอย่างเงี้ยคุณจะรู้เลยว่าเห็นว่าหมวกมันเบี้ยวอ่ะ โอเคผมว่าผมควรหยุดแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะเดี๋ยวมันจะเละมากกว่านี้นะคือ คำแนะนำของผมต่อจากนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราปั้นได้รูปแบบนี้แล้วอ่ะพอเราจะปรับอะไรมันง่ายแล้วนะครับถ้ามันเบี้ยวเนี่ยก็คือ เลือกเป็นตัว select นี้นะแล้วก็ดูเอาเลยว่า เราอยากปรับตรงไหนนะฮะถ้าเราอยากปรับฐานใช่ไหมฐานตรงนี้ นี่เราจะมาคลิกที่ ตรงหมวกนี้ไม่ได้นะฮะอย่าลืมว่าเราสร้างเป็นแบบ procedural มานะครับคือถ้าเราจะปรับในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรฐานหมวกตรงเนี้ย ต้องติ๊กที่ตรง procedural group นะครับเราก็จะได้มาทั้งหมวกนี้เลยนะฮะสีดำเนาะ ก็จากนั้นก็เริ่มปรับเอาตรงเมนูทางด้าน ขวามือนะฮะสับสนแล้วนะฮะซ้ายกับขวา ปรับได้ตรงนี้เลยนะครับก็ เมนูที่ผมจะแนะนำนะครับว่าควรจะปรับอะไรบ้างนะฮะอันนี้คือสรุปแล้วนะอย่างรวดเร็วนะครับ <laughs> อย่าลืมว่าตรง texture parameter เนี่ยถ้าไม่จำเป็นอย่าไปปรับอะไรนะเพราะมันคือตรง texture นะฮะมันไม่ใช่ตัวโมเดลที่เราปั้นนะครับมันคือ texture ที่เราใส่ลงไปบนหมวกนะครับ ให้ตรง hair parameter นะครับ ตรงเขาเรียกว่าอะไรอ่านว่าอะไรความกว้างอ่ะ ความกว้างตัวเนี้ย ปรับได้นะครับ เห็นนะปรับได้อันนี้คือสามารถปรับได้มันจะเกี่ยวข้องกับ โมเดลของเราโดยตรงนะ thickness ปรับได้นะครับความหนานะฮะ twist ไม่แนะนำนะมันจะเป็นการหมุนนะฮะการหมุนเกลียวไม่แนะนำ ตรง curve นะครับ ที่จะเป็น stretch นะครับก็จะเป็นเดี๋ยวนะเฮ้ยแปลกมากเลยอ่ะผมตั้งไปแล้วแล้วแบบมันชอบคืนค่ามาตามเดิมอ่ะสงสัยโปรแกรมจะบักนะช่างมันนะฮะไม่เป็นไร อ่ะ ตรงstretch นะครับ curve ปรับเป็น stretch แล้วก็ดึงนะดึง curve ดึงตัวกราฟเนี่ยให้มันขึ้นไปเป็นแนวนอนเนาะ อย่างนี้นะฮะHeight นะครับตอนที่เราสร้าง procedural group ทีแรกเนี่ย มันยาวมากนะเราก็ปรับนะฮะปรับโอ้เห็นนะเราปรับให้มัน กลับมาสุดเลย offset คือปรับให้มันแบบโป่งนะฮะกับหรือครอบอะไรอย่างนี้ fit to head ก็ลองปรับลองเลื่อนดูนะฮะอันนี้ขึ้นอยู่กับโมเดลของแต่ละคนเนาะ fit to head อันนี้เหมือนกันนะฮะแกน Z กับแกน X นะครับ range ก็ความยาวเหมือนกันเห็นไหมความสั้นความอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คือสามารถปรับได้เนาะที่ผมพูดอยู่คือเมนูที่คุณจะสามารถ เขาเรียกอะไรปรับแต่งได้นะฮะหลังจากที่คุณปั้นโมเดลเสร็จแล้วนะครับInterval นี่ตอนแรกเลยแรกสุดเลยนะครับ กับ hair เขาก็ต้องปรับให้เต็มนะตอนแรกสุดเนาะที่เราสร้างเนาะเห็นว่ามันจะมีแบบจุดบักอยู่เล็กน้อยเห็นไหมตรงเนี้ย ถ้ามันบักเล็กน้อยเนี่ยเราก็เลือก select นะครับแล้วก็ ดันออกก็ได้นิดหน่อยนะครับเขาก็ขยับออก อะไรประมาณนี้นะครับ คือเครื่องผมมันจะช้าแปลกๆเหมือนเครื่องมันจะทำงานหนักนะครับอาจจะมีรวนไปบ้างเนาะ เดี๋ยวลอง test น้องดูนะฮะเป็น walking ก็ได้ เห็นไหมถ้าดูด้านข้างจะรู้เลยว่าหมวกอ่ะหมวกผมเนี่ยยังปั้นไม่ดีเห็นนะมันโป่งอ่ะตรงปลายหมวกมันโป่ง <laughs> มันป่วงตรงปลายหมวกเนี่ยมันโป่งนะครับซึ่งรอบแรกที่ลองทดลองทำเองเนี่ยมันสวยกว่านี้ <laughs> ส่วน โบนน่ะผมไม่ได้ใส่ลงไปในหมวกเนาะตามหลักความเป็นจริงเนี่ยหมวกแก๊ปเนี่ย มันจะไม่ได้มีระบบฟิสิกส์อะไรขนาดนั้นน่ะพอใส่ปุ๊บมันจะอยู่บนหัวเราตลอดนะฮะมันจะไม่ขยับแบบปึ๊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 บอะไรอย่างเงี้ยนอกจากหมวกของแม่มดเคยเห็นว่าหมวกที่มันเป็นแบบทรงสูงๆน่ะเป็นกลวยขึ้นไปนะครับแล้วก็เป็นปีกหมวกยาวๆอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะ มันอาจจะมีการขยับหรือมีการเคลื่อนไหวเวลาที่เราขยับนะครับอันนั้นน่ะต้องใส่โบนลงไปนะครับแต่ถ้าเป็นหมวกแก๊ปแบบเนี้ย ไม่ต้องขยับก็ได้นะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ <laughs> ซึ่งย้ำอีกทีหนึ่งนะครับอีกล้านล้านรอบเลยว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการใช้โปรแกรม Vroid Studio นะครับผมเป็นพนักงานเงินเดือนธรรมดา <laughs> แต่โอเคนะฮะสามารถที่จะทำให้ทุกคนดูได้ว่าโอเคแหละเราฝึกฝนได้นะครับเราค่อยๆดูนะค่อยๆฝึกไปนะครับแล้วเดี๋ยวฝีมือเราก็จะดีขึ้นมาเองนะฮะ Vtuber หน้าใหม่ยังไม่ต้องท้อนะครับเรามาสู้ไปด้วยกันดีกว่านะครับโอเคครับก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ก็รบกวนช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับใครที่กด Subscribe แล้วเนี่ยรบกวนช่วยกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อที่จะได้รับแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ ถ้าใครที่คาดหวังอะไรมากๆแล้วเนี่ยแล้วมาดูแล้วมันผิดหวังก็ต้องขออภัยด้วยนะก็ผมปั้นได้เท่านี้แหละ <laughs> ครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
We will sit on the windowsill and look up at the sky, and the clouds will spell messages addressed to you and I. We will water the plants.